ไอ้เปิร์ดฉันจะรู้มานานแล้วไอ้ไอ้เมืองอะไรเนี่ยไอ้เมือง O H I O เนี่ย มันเป็นยังไงอะเห็นเขาบอกมันน่ากลัวน่ากลัวโอ้อะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เปิร์ดเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวดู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 เดี๋ยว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  มันคืออะไรอะเปิร์ด อืม What do you say นายหมายถึงเมืองโอไฮโอ เออประมาณนั้นมั้งไอ O H I O นั่นน่ะนั่นน่ะอะโอไฮโอ เออโอไฮโอไงแล้วไง คือว่าฉันอยากไปอ่ะ ใช่ไอ้ต้องใจอย่าตายอย่าไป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  อะไรไอ้เปิดจะไปอ่ะไม่ไอ้เปิดทำไมไม่ให้ไปอ่ะไอ้เปิดจะไปอ่ะไอ้เปิดทำไมไม่ใช่ไปอ่ะมันตรงไหนมันแค่เมืองเอง ไม่ให้ไม่ให้ไป ผมไม่ให้ไปก็ไม่ให้ไปดิ เป็นไรเนี่ยเปิดโอ้แค่เมืองโอไฮโอเองโอ้กากากากไม่ O H I O มันกาจะตายโอ้ยอะไรก็ไม่รู้ อะไรก็ไม่รู้ ก็บอกว่าอย่าไม่เคยฟังฉันเลยก็ไม่รู้ไอ้ปื้อบอกไม่ให้ไปเฉยเลยก็แค่เมือง O H I O เอง อย่านั่งรถแป๊บโอเคไป วีเนนเนน โอเคเราถึงแล้วเออโอเคไหนเมือง O H I O เนี่ยจะเป็นยังไงไหนมันน่ากลัวตรงไหนมันแค่เมือง โอ้ยมีคนขายด้วยไปดูดีกว่า มีอะไรขายบ้างครับสวัสดีครับคุณลูกค้าคุณสนใจระเบิดหรือเปล่าครับตัวราคาขายหนึ่งก้อนละยี่สิบบาทครับเออคุณลูกค้า โอ้ยทำเนี่ย O H I O เนี่ยโอ้ แล้วระเบิดกี่อันนะหนึ่งอันกี่บาทนะ ยี่สิบบาทครับ โอ้ยี่สิบบาทถูกตายโอ้ วันหนึ่งวันหนึ่ง ยี่สิบบาทหนึ่งเออ โอ้ขอเหมาเลยครับผมผมจ่ายสองร้อยบาทโอ้ เอามาเลยมามามา ผมมาเออโอ้ขอบคุณมากเออ แล้วก้อนหลังคุณกี่บาทครับ โอ้โอ้อันนี้ขอรีบไปเตะเลยครับคุณลูกค้าหนึ่งก้อนหนึ่งร้อยบาทครับ ว้าวหนึ่งร้อยบาทได้เหรอโคตรถูก เอาไปเออเอาก้อนนั้นมา ได้ครับได้ครับเอาไปเออไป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  โอ้โหได้อาหารแล้วเฮ้ยอาหารกินได้ทั้งชาติหน้าได้เลยโอ้โห อาหารราคาหนึ่งร้อยบาทชิ้นโคตรใหญ่ แอดแอดแอดอย่างอะโอ้ชิเปแล้วครับ แอด ว้าวโอ้ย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  โอ้โอ้ยโอ้ โอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมมีระเบิดเนี่ยโอ้ ว่าเฮ้ยว่าว่าโอ้ มันเกิดอย่างขึ้นเนี่ยว้าวว้าวว้าว เฮ้ยทุกคนดีสุดชีวิตเลยตอนนี้ระเบิดจะมาแล้วว้าว ฮะระเบิด อะระเบิดระเบิดอะไร
สิครับสนใจระเบิดสักก้อนไหมครับ
อ่ะ โอ้
ไม่ใช่ครับของเราเนี่ยมีของไอ้นี่นะครับของ limited นะครับระบอดบอกเลยว่าราคาแค่สองร้อยบาทนะครับตอนนี้มันอยู่ข้างหลังผมครับ
For a feature, hood niggas.
เดี๋ยวผมจะเทสดูนะครับผมจะมันได้แค่ไหน
อย่าอย่าโอ้ โอ้ โอ้โอ้ สวัสดีครับผมคือมาร์ชเมลโล่ มาร์ชเมลโล่มาร์ชเมลโล่อะไรวันนี้ผมจะมาทำคลิปเพจนะครับผม น่ากลัวมากเลยน่ากลัวมากเลย แมว
เฮ้ยรถคันนี้นี่มันน่าระเบิดจริงเลยอะระเบิดสักหน่อยดีกว่าปี๊บ
โอ้โอ้รถยังรอดอยู่ ปัง ไหวแล้ว
ปี๊บ
โอ้ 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 โอ้
โอ้แมน